สวัสดีค่ะ อากุไก่มาแล้วค่ะ อากุไก่หรือว่าสมพิศจันทร์ขุนนะคะ อยู่ที่คลังกระจายสินค้า KCM อำเภอบางกรวยจังหวัดนนทบุรีนะคะ วันนี้ก็มาพบกับอากุไก่เช่นเดิมเหมือนทุกๆวันนะคะ เวลา 11:30 น.นะคะ วันนี้อากุไก่ก็มาในหัวข้อ3มีเงินแค่375 บาทนะคะเป็นธุรกิจมหาชนได้อย่างไรนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ มาดูกัน ขอแนะนำก่อนนะคะ สวัสดีค่ะโค้ชซันนะคะ ยินดีต้อนรับค่ะ ขอแนะนำก่อนนะคะว่ากุ๊กไก่ทำอยู่ที่บริษัทอะไรนะคะ บริษัทที่กุ๊กไก่ทำอยู่นะคะ บริษัทโค้งชีมูลเซอร์วิสกรุ๊ปนะคะ อยู่ที่ทีม 375 Get Rich นะคะ ทีม 375 Get Rich คืออะไรนะคะ เดี๋ยวกุ๊กไก่จะแนะนำในลำดับต่อไปนะคะ บริษัทโค้งชีมูลเป็นบริษัทเครือข่ายขายตรงสีขาวนะคะพี่น้องคะนะคะถูกต้องตามกฎหมายนะคะ ผ่านสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภค เมื่อวันที่ 2 เดือนกรกฎาคม ปีพ.ศ. 2561 นะคะ บริษัทโค้งชีมูลก่อร่างสร้างตัวมาเมื่อปลายปีพ.ศ. 2559 แต่ก็มาถูกต้องผ่านนะคะสคบเมื่อวันที่ 2 เดือนกรกฎาคม ปีพ.ศ. 2561 นะคะ พวกเราทำงานอยู่ ภายใต้นะคะ ก็เรียกว่าความคุ้มครองของสคบนะคะพี่น้องคะอากุไก่ก็มาในเวลา 11:30 น.ในทุกๆวันเลยนะคะ บริษัทโค้งชีมูลนะคะสำนักงานใหญ่ตั้งอยู่ที่ตำบลสำราญอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรนะคะ ที่นั่นก็เป็นสำนักงานแล้วก็เป็นโรงงานนะคะ โรงงานผู้ผลิตสินค้าเองนะคะ บริษัทโค้งชีมูลนะคะ เป็นบริษัทที่นะคะผลิตสินค้าอุปโภคบริโภคนะคะพี่น้องคะ แล้วผู้บริหารของเรานะคะ มี2ท่านพี่น้องค่ะบริษัทโค้งชีมูลไม่ได้มีหุ้นส่วนอื่นใดนะคะ มีแค่นะคะ คุณเอกนรินทร์อินทรัตน์และคุณกนกรักอินทรัตน์นะคะ ผู้บริหาร2ผู้บริหารและ2ผู้ก่อตั้งนะคะแปดกระบี่นะคะ โค้ชสารส่งสัญญาณเครื่องหมายสัญลักษณ์ว่าภาพเสียงชัดนะคะ มาจากกระบี่นะคะ สวัสดีค่ะน้องกีนะคะ น้องอากีหรือว่าน้องจีรนันท์นะคะ ส่งข้อมูลของบริษัทลงไปในไลน์ให้เรียบร้อยแล้วนะคะพี่น้องคะเดี๋ยวขอแชร์สักครู่หนึ่งนะคะพี่น้องคะอากุไก่ก็พูดไปเยอะแล้วแต่ว่ายังไม่ได้แชร์เลยนะคะพี่น้องคะเข้ามาแล้วช่วยกันแชร์นะคะ บอกต่อแบ่งปันนะคะว่าเรามีเงินแค่375 บาทนะคะ เราสามารถทำธุรกิจนะคะ ทำธุรกิจได้อย่างไรนะคะ375 บาทอีกไม่นานนะคะจะต้องผู้คนจะต้องรู้จักกันทั่วประเทศนี้นะคะ เป็นธุรกิจของมหาชนได้เลยนะคะ375 บาทอากุไก่มั่นใจนะคะว่าไม่ทำให้ใครเดือดร้อนแน่นอนนะคะ ไม่ทำให้ใครเดือดร้อน ไม่ทำให้ใครเป็นหนี้นะคะ จากการมาลงทุนนะคะ กับบริษัทโขงชีมูลแล้วก็มาทำใน ในระบบ 375 เครดิตของทีมพวกเรานะคะบริษัทโกงชิมุนนะคะผู้บริหารของเรานะคะ คุณเอกนรินทร์อินตรัตน์และคุณกนกรักอินตรัตน์นะคะสองผู้ก่อตั้งสองผู้บริหารนะคะบอสเอกนรินทร์นะคะอากุไก่จะเรียกท่านว่าบอสเอกนรินทร์บอสเอกนรินทร์นะคะ ท่านมีความรู้นะคะ มีประสบการณ์มาทางด้านงานเครือข่ายมามากกว่า 30 ปี ก่อนที่ท่านจะมาเปิดบริษัทโค้งชีมูลนะคะพี่น้องคะ ก่อนหน้านี้ท่านก็ประสบความสำเร็จเป็นมนุษย์เงินล้านนะคะ ยังเป็นผู้บริหารกับสโมสรเงินล้าน และยังเป็นนักธุรกิจดีเด่นด้วยนะคะปีพ.ศ. 2555 นี่คือนะคะประวัติของผู้บริหารของบริษัทโขงชีมูลผู้บริหารและผู้ก่อตั้งบริษัทโขงชีมูลนะคะ อีกท่านหนึ่งนะคะ คุณกนกลักษณ์อินตารัตน์นะคะอากุไก่จะเรียกท่านว่าบิ๊กบอสนะคะบิ๊กบอสท่านก็เป็นภรรยาของบอสเอกนรินทร์อินตารัตน์นั่นเองนะคะ แชร์เรียบร้อยแล้วนะคะโค้ชซานนะคะโค้ชซานสันติบ้านนบนะคะ ก็ โค้ชซานก็เป็นนะคะพวกเรานะคะก็เป็นผลิตผลนะคะของระบบ 375 Get Rich นะคะอากุไก่เองก่อนหน้านี้ก็ทำแบบออฟไลน์เหมือนกัน แต่ก็ได้เข้ามาทำในระบบ 375 Get Rich นะคะ ก็ตอนนี้ก็อากุไก่ก็เป็นผลิตผลนะคะของระบบ 375 Get Rich นะคะที่ออกมานะคะออกมาในโลกของออนไลน์เราทำนะคะ เรายกงานออฟไลน์ทั้งหมดตอนนี้ขึ้นมาทำอยู่ในออนไลน์ 100% พี่น้องคะอยู่ที่ไหนก็ทำงานได้อยู่บ้านคุณบ้านท่านบ้านฉันบ้านเธอนะคะ ตรงนี้ก็เรียกว่าปลอดภัยพี่น้องคะปลอดภัยจากการ ก็เรียกว่าปลอดภัยจาก ต้นทุนนะคะ ต้นทุนในการทำธุรกิจพี่น้องคะตรงนี้ประหยัดมากเลย เพราะว่าเราใช้ระบบ 5G นะคะ เราใช้ระบบ 5G ทำงานพี่น้องคะไม่ต้องเสียค่าน้ำมันรถ ไม่ต้องเสียค่าเดินทางนะคะ ไม่ต้องเสียค่าที่พักนะคะ ตรงนี้เราก็เรียกว่าเป็นต้นทุนนะคะ ต้นทุนในการทำธุรกิจทั้งสิ้น เพราะว่างานตรงนี้นะคะ เรางานธุรกิจเครือข่ายตรงนี้เราก็จดทะเบียนเป็น partner เป็นหุ้นส่วนกับบริษัทผู้ผลิตสินค้า เราก็รับสินค้าจากโรงงานผู้ผลิตมาทำการตลาดกันเองนะคะพี่น้องคะตรงนี้เราได้รับส่วนแบ่งทางการตลาดถึง 60% เลยทีเดียวนะคะ บริษัทผู้ผลิตนะคะ ก็รับส่วนแบ่งทางการตลาดไป 40% พวกเราก็จดทะเบียนเป็นหุ้นส่วนกับบริษัทนะคะ แล้วก็รับสินค้ามาทำการตลาดกันนะคะ ทีม 375 Get Rich นะคะ เดี๋ยวกูไก่จะแนะนำในขั้นตอนต่อไปนะคะ เดี๋ยวจะขอไปแนะนำนะคะบิ๊กบอสนะคะ คุณกนกลักษณ์อินตรัตน์นะคะ ท่านมีประสบการณ์นะคะ มีความรู้ความสามารถนะคะ ทางด้านสมุนไพรเป็นอย่างมากเลย เพราะว่าท่านจบแพทย์ทางด้านสมุนไพรมานะคะ ท่านก็นำความรู้ความสามารถของท่านที่ร่ำเรียนมานะคะ มาพัฒนามาผลิตนะคะก็เรียกว่ามาผลิตสินค้า ในบริษัทโขงชีมูลนะคะมาให้พวกเรามาทำการตลาดกันพี่น้องคะใครที่นะคะอยากจะให้สายสมุนไพรอยากจะให้สมุนไพรดูแลสุขภาพในทุกๆวันนะคะก็เรียนเชิญได้เลยนะคะมาเรียนเชิญมานะคะมาใช้ผลิตภัณฑ์ของบริษัทโค้งชีมูลได้เลยนะคะอัพกุไก่เองนะคะจดทะเบียนเป็นหุ้นส่วนกับบริษัทโค้งชีมูลก็นะคะรับสินค้านะคะซื้อสินค้าขาดมาจากบริษัทโค้งชีมูลนะคะแล้วก็เอาสินค้ามาสต็อกเอาไว้ที่บ้านของตัวเองพี่น้องค่ะมาสต็อกสินค้าเอาไว้ที่บ้านของตัวเองนะคะเป็น dropship หรือว่าเป็นสต็อกนะคะจัดส่งสินค้าเรื่องสินค้าในระบบ 375 เครดิตอัพกุ๊กไก่กับโค้ชชัยนะคะเป็นคนรับผิดชอบนะคะและระบบ 375 เครดิตที่อัพกุ๊กไก่พูดถึงนะคะคืออะไรนะคะคืออะไร ระบบ 375 เครดิตนะคะเราต้องขอขอบคุณผู้เซตระบบ 375 เครดิตและก็ผู้ก่อตั้งนะคะทีม 375 เครดิตนะคะคุณชัยวัฒน์ลายดวงหรือว่าโค้ชชัยนั่นเองนะคะโค้ชชัยท่านก็มีความรู้ประสบการณ์ทางด้านงานเครือข่ายมานะคะปีนี้ก็ปีที่ 14 แล้วพี่น้องคะมาเจอวิกฤตการณ์ โรคระบาดนะคะโรคระบาดตรงนั้นเราก็ท่านก็พลิกโอกาสนะคะพลิกวิกฤตตรงนั้นให้เป็นโอกาสนะคะเซตระบบจากการทำออฟไลน์ทั้งหมดตอนนี้เรายกระบบนะคะขึ้นมาทำงานออนไลน์นะคะเราเรียกว่าขายตรงนวัตกรรมขายตรงยุคใหม่นะคะขึ้นมาอยู่บนโลกของออนไลน์ 100% เลยนะคะอยู่ที่ไหนก็ทำงานได้แล้วเรื่องสินค้าท่านก็ไม่ต้องนะคะเป็นกังวลไม่ต้องเป็นคนสต็อกของเองแล้วหน่วยการลงทุนของเราก็เหมือนหัวข้อของอากุไก่ที่มาในวันนี้นะคะ375 บาทสามารถสร้างธุรกิจได้นะคะพี่น้องคะเป็นธุรกิจของมหาชนคำว่ามหาชนของอากุไก่ก็คือใครๆก็สามารถเข้ามาเป็นเจ้าของในการเป็นเจ้าของธุรกิจการลงทุนแค่น้อยๆพี่น้องคะลงทุนน้อยๆแค่หลักร้อย375 บาทเท่านั้นเองท่านก็สามารถเป็นเจ้าของกิจการได้เป็นเจ้าของธุรกิจได้เหมือนกับอากุไก่เหมือนกับพี่น้องของอากุไก่นะคะที่อยู่ในไลฟ์ตอนนี้ทั้งโค้ชซานและน้องอัพกีน้องจีรนันท์นะคะพวกเรานะคะก็รับรายได้จากระบบ 375 จากระบบ 375 เครดิตที่เราเข้ามาเรียนรู้กันนะคะเราขายสินค้ากันผ่านเพจหรือว่าหน้าร้านของเรานะคะเราไม่ได้ไปเคาะประตูขายกันตามบ้านอีกต่อไปพี่น้องคะแบบนั้นก็เรียกว่าการทำงานเครือข่ายแบบเก่าแต่พวกเรานะคะ เซตระบบด้วยนะคะโค้ชชัยเหมือนที่บอกแล้วท่านก็เซตระบบงานตรงนี้ขึ้นมาอยู่บนโลกของออนไลน์การเรียนรู้นะคะเราก็เรียนรู้อยู่บนโลกของออนไลน์ก็มาเจอกับอาวุไก่ได้นะคะคลังกระจายสินค้านะคะ KCM อำเภอบางกรวยจังหวัดนนทบุรี by อาวุไก่อาวุไก่ก็เป็น dropship นะคะสต็อกสินค้าไว้ให้ทีม 375 เครดิตทีม 375 เครดิตพี่น้องไม่ต้องสต็อกสินค้าไว้เลยแม้แต่ชิ้นเดียวนะคะอาปุไก่กับโค้ชชัยนะคะที่กระบี่ก็เป็นคนรับผิดชอบเป็นคนจัดส่งนะคะเป็นคนสต็อกสินค้าเอาไว้ให้ทีมเราทั้งสิ้นทั้งหมดทั้งสิ้นนะคะทั้ ทั้งหมดทั้งมวลนะคะ อยู่ในระบบ 375 เครดิต ตรงนี้จะปลอดภัยต่อพี่น้องทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาทำงานในเครือข่ายตรงนี้ท่านไม่ต้องส่งของเอง ท่านไม่ต้องสต็อกสินค้าเองนะคะอัพกุ้กไก่กับโค้ชชัยนะคะ ก็ทำตัวเป็น dropship ให้กับพี่น้องนะคะ พี่น้องก็มีหน้าที่ขายสินค้าก็ขายสินค้าคันอยู่ในเพจนะคะ พี่น้องคะเพจร้านค้าตรงนี้วิธีการทั้งหมดก็เราอยู่ในโรงเรียนออนไลน์ของเราเรียบร้อยนะคะ โค้ชของเราคุณชัยวัฒน์ลายดวงท่านก็เซตระบบเอาไว้ในโรงเรียนออนไลน์ของเราสามารถเข้าไปเรียนรู้ได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะคะ สามารถที่จะเข้าไปเรียนรู้ตรงนั้นได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะคะ อยู่ที่ไหนก็ทำงานได้พี่น้องคะสะดวกสบายและปลอดภัยสุดๆเลยนะคะ ตรงนี้เราก็เรียกว่าระบบ 375 เครดิตเป็นระบบที่เอื้อนะคะ ให้ทุกคนในบ้านสามารถเข้ามาทำธุรกิจเข้ามาเป็นเจ้าของธุรกิจได้ในราคานะคะ หน่วยละแฟรนไชส์ละพี่น้องคะ375 บาทเท่านั้นเอง แต่จะรับรายได้สูงสุดนะคะ ที่บริษัทโค้งชีมูลจ่ายนะคะ จ่ายตามแผนรายได้แบบไบนารีตรงนี้เราก็นะคะสคบรองรับเรียบร้อยแล้วนะคะ รหัสละหน่วยละแฟรนไชส์ละ 750,000 บาทกันเลยทีเดียว แต่ไม่ใช่วิธีการ คือวิธีการของเราก่อนที่จะเดินทางไปถึง 750,000 บาทตรงนั้น ไม่ใช่ว่าท่านเข้ามาเปิดแล้ว จะได้รับตรงนั้นนะคะพี่น้องคะเราต้องเข้ามาทำงานนะคะ เราต้องเข้ามาเรียนรู้ในระบบ แล้วพี่น้องก็จะได้รับเงินตามนั้นจริง ๆนะคะ พวกเรานะคะ ที่อยู่ในระบบกันนะคะ ก็รับรายได้กันทุกๆ 5 วัน จากบริษัทโค้งชีมูลจ่ายโบนัสให้พวกเรานะคะ 5 วัน 1 ครั้ง 5 วัน 1 ครั้ง ตรงนี้นะคะพี่น้องคะก็เรียกว่าเราได้รับโบนัสกันทันกินทันใช้นะคะ เดือนละ 6 รอบเลยทีเดียว แล้วเรายังมีรายได้จากการขายสินค้า ผ่านเพจหรือผ่านหน้าร้านของเราตรงนี้ ลงทุน0 บาทพี่น้องคะลงทุน0 บาทในการเปิดร้านค้าในการเป็นเจ้าของร้านค้านะคะตรงนี้ลงทุนแค่0 บาท ไม่ต้องลงทุนสักบาทหนึ่งก็เข้ามาเรียนรู้แล้วท่านก็จะทำงานได้นะคะ ในระบบ375เครดิตสนใจที่อยากจะเข้ามาร่วมทีมก็สามารถที่จะทักนะคะกับพี่น้องของอาผู้ไก่ไว้ได้เลยนะคะ ที่อยู่ในไลฟ์ทักได้ทุกคนเลยนะคะ ระบบพร้อมโรงเรียนพร้อม ถ้าเกิดท่านพร้อมท่านก็ทักเรามานะคะพี่น้องที่อยู่ในไลฟ์นะคะ สามารถเอาลิงก์ของทุกท่านนะคะ มาวางไว้ในไลฟ์ของอาผู้ไก่ได้เลยนะคะ มาวางลิงก์เอาไว้ได้เลย ใครที่อยากจะมาร่วมหุ้นร่วมธุรกิจกับพวกเราก็สามารถติดต่อมาได้นะคะ ในลิงก์ที่เราได้เอาไปวางเอาไว้นะคะ ถูกโฉลกกับพี่น้องท่านไหนก็ทักท่านนั้นได้เลยนะคะ ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นอัพกุไก่นะคะ ใครก็ได้นะคะ พวกเราที่อยู่กันในร้านที่อยู่กันในไลฟ์นะคะ ที่อยู่ในระบบ 375 เครดิตตรงนี้ก็สามารถที่จะพาพี่น้องทุกท่านมาเรียนรู้นะคะ กับระบบ 375 เครดิตได้เลยนะคะช่องทางในการติดต่อของอาผู้ไก่ก็ส่งเอาไว้ในไลฟ์เรียบร้อยนะคะ สวัสดีค่ อัพน้องดาวนะคะอัพน้องดาวก็เป็นผลิตผลนะคะของระบบ 375 Get Rich เหมือนกันนะคะสามารถวางลิงก์ในการติดต่อได้เลยนะคะใครที่อยากจะมาร่วมทุนกับเราราคานะคะในการเปิดแพ็กเกจ Diamond กับบริษัทของชิมูลแล้วก็เข้ามาเรียนรู้ในระบบ 375 Get Rich เราเป็น dropship ให้กับพี่น้องเรียบร้อยนะคะพี่น้องไม่ต้อง เป็นกังวลเรื่องการจัดส่งสินค้าและแพ็คสินค้าเลยอัพผู้ไก่นะคะเปิดเป็นคลังกระจายสินค้านะคะสต็อกสินค้าเอาไว้พร้อมแล้วจัดส่งสินค้าให้พี่น้องได้ทุกๆวันเลยนะคะอยู่ใจกลางของประเทศแล้วสามารถที่จะส่งสินค้าเหนือใต้ออกตกได้อย่างรวดเร็วนะคะ ตรงนี้นะคะพี่น้องคะใครนะคะที่ผ่านมาเห็นไลฟ์อัพผู้ไก่แล้วก็นะคะอยากจะมีรายได้เมื่อเดือนที่แล้วนะคะผู้ไก่เองนะคะจากการลงทุนแค่375 บาทมาเปิดแพ็กเกจกับบริษัทโคงชีมูลนะคะแล้วก็มาเรียนรู้ในระบบ 375 Get Rich นะคะรับรายได้ไปแล้วนะคะ 24,798 บาทนะคะนี่คือผลลัพธ์ของการลงทุนแค่375 บาทใครอยากจะมีรายได้แบบเราบ้างทักมาเลยนะคะพี่น้องคะทักมาเลยเราจะพาทุกท่านนะคะเข้ามาเรียนรู้ในระบบ 375 Get Rich นะคะ พี่น้องคะ นะคะวางลิงก์ได้เลยนะคะวางลิงก์ได้เลยนะคะสวัสดีค่ะนะคะ375 Get Rich by โค้ชกุ้งนะคะสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะนี่คือระบบ 375 Get Rich พี่น้องคะพวกเรานะคะ เรียกว่าในการเปิดแพ็กเกจตรงนี้เรามีสินค้าให้ท่านไป1ชิ้นพี่น้องคะเปิดแพ็กเกจตรงนี้ไม่ได้เป็นค่าสมัครนะคะสมัครฟรีเรามีสินค้านะคะสินค้าของเรามีอยู่4รายการนะคะที่สามารถมาเปิดแพ็กเกจ375 บาทท่านรับสินค้าไปได้เลยนะคะ4รายการอะไรบ้างนะผู้ไก่นะคะรายการแรกนะคะเป็นนะคะนวัตกรรมด้านสมุนไพรระดับนาโนเทคโนโลยีน้ำมันนวดเอ็นยืดพี่น้องขาสกัดจากสมุนไพร24 ชนิดนะคะ เรียกว่ามีคุณหมอยา24 ท่านนะคะทุกปัญหาปวดนะคะจบที่นะคะน้ำมันนวดขวดนี้ขวดเดียวนะคะนวัตกรรมด้านสมุนไพรนะคะระดับนาโนตรงนี้ซึมลึกซึมเร็วนะคะซึมเข้าไปในผิวของเราสามารถที่จะเห็นผลภายใน 20 นาทีพี่น้องค่ะนะคะสมุนไพรนะคะสมุนไพร 24 ชนิดมีอะไรบ้างคะผู้ไก่นะคะที่บรรจุอยู่ในขวดนี้นะคะ1กล่องพี่น้องค่ะบรรจุอยู่3ขวดนะคะ3ขวดมาเปิดแพ็กเกจราคา375 บาทท่านก็รับนะคะไม่ว่าท่านจะมีปัญหาเรื่องปวดนะคะปวดคอปวดบ่าปวดหลังปวดไหล่นะคะเส้นตึงไหล่ติดนิ้วล็อกปวดเอวนะคะหรือว่าเป็นโรคออฟฟิศซินโดรมพี่น้องค่ะ โทรศัพท์เข้าค่ะพี่น้องค่ะ real time มากเลยนะคะเดี๋ยวเอาใครขอรับโทรศัพท์สักครู่นะคะ สวัสดีค่ะ ค่ะ ค่ะคุณแม่ค่ะเดี๋ยวหลังไลฟ์นะคะกุ๊กไก่กำลังไลฟ์อยู่ค่ะตอนนี้ขอเวลาสักครู่นะคะสวัสดีค่ะ พี่น้องขานะคะ สมาชิก ตามสินค้านะคะเพราะว่ากุ๊กไก่บอกแล้วว่ากุ๊กไก่นะคะเป็นคนจัดส่งสินค้านะคะและสินค้าถึงตรงไหนแล้ว สมาชิกก็ต้องโทรมานะคะโทรมาตรวจสอบโทรมาเช็คว่าสินค้าอยู่ตรงไหนแล้วเดี๋ยวหลังไลฟ์ตรงนี้เสร็จอากุ๊กไก่ก็จะไปจัดการเรื่องสินค้าต่อนะคะอ่ะตะกี้ถึงไหนแล้วถึงน้ำมันนวดนะคะนวัตกรรมด้านสมุนไพรระดับนาโนเทคโนโลยีนะคะ1กล่องของเรามี3ขวดราคาเปิดแพ็กเกจ375 บาทนะคะท่านก็มาเป็นเจ้าของธุรกิจได้เลยแล้วก็รับสินค้านะคะไปดูแลสุขภาพท่าน1กล่องนะคะท่านมีปัญหาปวดเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะคะก็สามารถที่จะใช้น้ำมันนวดตัวนี้นะคะ บรรเทาอาการตรงนั้นได้เลยพี่น้องคะ1กล่องมี3ขวดราคาเปิดแพ็กเกจ375 บาทแต่ถ้าเกิดว่าท่านไม่เปิดแพ็กเกจนะคะเราจำเป็นจะต้องขายนะคะ600 บาทตามราคานะคะข้างกล่องเรามีเลขจดแจ้งเรียบร้อยพี่น้องค่ะรับรองจากสคบเรียบร้อยนะคะ สวัสดีค่ะยินดีให้คำแนะนำนะคะวางลิงก์ได้เลยนะคะน้องอับดาวก็วางลิงก์ลงไปแล้วสวัสดีค่ะโค้ชชัยนะคะคุณชัยวัฒน์ลายดวงนะคะโค้ชชัยท่านก็เป็นผู้เซตระบบ375 เกริตแล้วก็ท่านก็เป็นนะคะผู้ก่อตั้งทีม375เกริตที่ผู้ไก่ได้แนะนำไปก่อนหน้านี้แล้วเหมือนกันนะคะท่านก็เป็นผู้เซตระบบนะคะเป็นผู้เซตระบบแล้วก็เป็นคนที่ก่อตั้งทีม375เกริตก็เข้ามาให้กำลังใจนะคะในไลฟ์ผู้ไก่ด้วยนะคะ8กระบี่ชัดเจนนะคะส่งสัญญาณมาแล้วเห็นไหมคะว่าของเรานะคะทำธุรกิจกันตอนนี้นะคะสะดวกประหยัดปลอดภัยนะคะเราใช้การทำงานแบบระบบ 5G นะคะมาต่อกันที่ ก็เรียกว่าผลิตภัณฑ์นะคะพี่น้องคะว่าเราจะเลือกผลิตภัณฑ์ตัวไหนบ้างได้บ้างนะคะในราคาเปิดแพ็กเกจ375 บาทเป็นแพ็กเกจ diamond ของบริษัทโค้งชีมูลนะคะสินค้าตัวแรกก็คือนวัตกรรมด้านสมุนไพรระดับนาโนเทคโนโลยีนะคะน้ำมันนวดเอ็นยืดพี่น้องค่ะไม่ว่าจะมีปัญหานะคะเรื่องเส้นตึงไหล่ติดนิ้วล็อกปวดหลังปวดเอวนะคะขึ้นรถลงเรือเมาเรือนะคะเมารถเมาเรือสามารถทาถูได้เลยนะคะแล้วยังมีนะคะช่วยในเรื่องคนที่มีปัญหาเรื่องผิวพี่น้องค่ะมีปัญหาเรื่องผิวเรื้อรังนะคะเรื่องคันนะคะคันกรากเกลื่อนสะเก็ดเงินงูสวัสด์พี่น้องค่ะด้วยสรรพคุณนะคะของคุณหมอยา 24 ท่านที่อยู่ในขวดนี้นะคะนวัตกรรมด้านสมุนไพรระดับนาโนเทคโนโลยีสามารถที่จะช่วยท่านได้เลยแก้ปัญหาให้กับท่านได้นะคะ สวัสดีค่ะโค้ชแอมมี่นะคะสวัสดีค่ะโค้ชกุ้กไก่คนสวย ขอบคุณมากค่ะโค้ชแอมมี่8กทมนะคะ8กทมนี่คือนะคะพี่น้องของอากุไก่ก็เห็นไหมคะอากุไก่อยู่นนทบุรีนะคะแต่พี่น้องของอากุไก่อยู่กันทั่วทั่วเลยไหมพี่น้องคะเราไม่จำเป็นต้องมาเจอกันนะคะให้เขาเรียกว่าเสียค่าใช้จ่ายเราทำธุรกิจนะคะอยู่ที่ไหนสะดวกสบายแล้วก็ปลอดภัยที่สุดเลยกับระบบ375เครดิตนะคะกับทีม375เครดิตของพวกเรา375 บาทสามารถเป็นเจ้าของธุรกิจได้อีกหน่อยอีกไม่ช้าพี่น้องคะกุ้กไก่เองก็ออกมาพูดในทุกๆวันเลยนะคะว่า375 บาทสามารถที่จะเป็นเจ้าของธุรกิจได้แล้วคำว่า375 บาทต่อไปในอนาคตพี่น้องค่ะจะต้องเป็นนะคะธุรกิจของมหาชนแน่นอนเลยนะคะใครมาก่อนเป็นเจ้าของก่อนนะคะพี่น้องค่ะใครมาก่อนเป็นเจ้าของก่อนพี่น้องค่ะตรงนี้นะคะไม่ต้องทักอาผู้ไก่มาก็ได้นะคะไปพิสูจน์กับพี่น้องที่อยู่ในลิงก์ในไลฟ์ของอาผู้ไก่ได้เลยนะคะจิ้มไปถามได้เลยว่าที่อาผู้ไก่ออกมาพูดทุกวันนะคะเป็นเรื่องจริงไหมแล้วก็ได้รับรายได้จริงไหมแล้วก็เป็นเปิดแพ็กเกจจดทะเบียนเป็นหุ้นส่วนกับบริษัทของชีมูลแล้วไม่ต้องส่งสินค้าเองจริงไหมอาผู้ไก่เป็น dropship นะคะเป็นคนจัดส่งสินค้าเองจริงไหมนี่คือคำถามของพี่น้องที่ล้วนแล้วแต่อยู่ในใจทั้งสิ้นถูกต้องไหมคะอากุไก่เดาใจถูกไหมคะ ถ้าเกิดว่าเป็นเช่นนั้นไม่ต้องมาเชื่ออากุไก่ก็ได้นะคะก็ลองจิ้มไปดูกับพี่น้องนะคะเราไม่ได้มีการเตรียมกันแต่อย่างใดเพราะว่าเราอยู่คนละที่กันไม่ได้มีสกิดสะเกาอะไรกันเลยนะคะไม่ต้องมาสกิดสะเกาอะไรกันเลยนะคะไม่ได้ส่งซิกอะไรกันเลยก็ถามกับพี่น้องที่อยู่ในไลฟ์ได้ทุกท่านเลยนะคะว่าที่อาผู้ไก่พูดมาทั้งหมดว่าจริงหรือเปล่านะคะจริงหรือเปล่าอ่ะลองทักไปได้เลยนะคะอ่ะ ท่านก็นะคะต้องพิสูจน์นะคะต้องพิสูจน์อย่าเพิ่งเชื่อคำพูดที่อาผู้ไก่พูดฝ่ายเดียวนะคะต้องลองมาพิสูจน์ดูนะคะ375 บาทอาผู้ไก่มั่นใจว่าท่านจะได้ไม่เจ็บตัวแน่นอนนะคะไม่เจ็บตัวไม่ต้องเอาของไปจำนองไม่ต้องเอาทองไปจำนำพี่น้องค่ะตรงนี้เป็นเจ้าของได้จริงๆนะคะเป็นเจ้าของได้จริงๆตรงนี้เราไม่ได้มาโม้เราไม่ได้มาเท็จนะคะเท็จไม่นะคะเคียกไม่ไม่ใช่กิจุไม่หมดนะคะ ทั้งมวลทั้งหมดทั้งมวลนะคะที่อยู่เขาเรียกว่าเป็นคำถามของท่านว่าไอ้อาผู้ไก่ออกมาทุกวันแบบนี้เอาไก่มีตัวตนจริงไหมนะมันมีตัวตนจริงไหมแล้วเรื่องที่ออกมาพูดเป็นเรื่องจริงไหมพี่น้องคะพิสูจน์ได้พี่น้องคะพิสูจน์ได้ พิสูจน์ได้เลยนะคะเราสามารถที่จะให้พี่น้องทุกท่านนะคะพิสูจน์ได้เลยนะคะพิสูจน์ได้เลย แชร์เรียบร้อยขอบคุณโค้ชแอมมี่มากนะคะ พิสูจน์ได้นะคะสินค้าตัวแรกนะคะพี่น้องคะ375 บาทท่านก็เป็นเจ้าของน้ำมันนวดตัวนี้ได้เลยนะคะนวัตกรรมด้านสมุนไพรระดับนาโนเทคโนโลยีนะคะแค่375 บาทเท่านั้นเองนะคะแต่ถ้าเกิดว่าท่านไปเจอตรงไหนพี่น้องคะ บอกหมดไม่มีเท็จนะคะบอกหมดไม่มีเท็จนะคะจิ้มไปดูได้เลยนะคะบอกหมดเปลือกนะคะ บอกหมดไส้หมดพุงนะคะขี่ขดขี่ขดท่านก็สามารถที่จะพิสูจน์ได้พี่น้องคะนะคะตรงนี้เดี๋ยวนี้การพิสูจน์มันก็ไม่ได้ยากนะคะพี่น้องคะ ก็เรียกว่าช่องทางในที่ท่านจะพิสูจน์ว่าอาผู้ไก่มีตัวมีตนจริงไหมแล้วก็ทำตัวนี้นะคะมามากน้อยแค่ไหนก็สามารถที่จะเข้าไป search นะคะเข้าไป search ใน Facebook อาผู้ไก่ได้เลยนะคะดูย้อนหลังอาผู้ไก่สมพิศจันขุนนะคะดูได้เลยตัวตนของอาผู้ไก่นะคะว่าทำตัวนี้มานานแค่ไหนแล้วก็ทำจริงไหมนะคะแท็ดหรือไม่แท็ดกับพิสูจน์กันได้นะคะนะคะกีจุไม้ <laughs> ถูกต้องไหมเนาะเอาไก่พูดเพี้ยนๆเหมือนกันนะพูดเพี้ยนๆอย่าไปพูดเลยเดี๋ยวมันจะเพี้ยนนะคะพูดตามที่ตัวเองถนัดนั่นแหละนะคะ สวัสดีค่ะอัพน้องพรนะคะน้องพรก็อยู่อุบลราชธานีพี่น้องขานะคะอยู่ในไลฟ์ของอัพไก่อยู่ต่างถิ่นต่างที่กันทุกคนเลยนะคะทักกับพี่น้องของเราไปได้ทุกท่านเลยลองดูว่าเผ็ดไหมนะคะกิจุไหมนะคะลองดูนะคะสินค้าตัวแรกนะคะยังพอมีเวลาเหลืออีกนิดหน่อยนะคะเดี๋ยวครูไก่จะพูดในสินค้าตัวที่2นะคะราคา375 บาทอากุไก่ก็เดี๋ยวไม่ต้องเป็นกังวลนะคะมาเจอกับอากุไก่ได้ทุกวันในเวลา 11 นาฬิกานะคะกดติดตามเพจของอากุไก่ได้เลยนะคะลองดูนะคะตามกันมาดูนะคะลองดูว่าอากุไก่นะคะจะมาสักกี่วันกี่เดือนกี่ปีพี่น้องคะตรงนี้อากุไก่มั่นใจเลยนะคะมั่นใจกับตัวเองแล้วก็บอกกับตัวเองแล้วว่าอยู่ตรงนี้นะคะแบบว่าอยู่ยั้งยืนยงแน่นอนนะคะใครที่อยากจะดูเราอยู่ก็ดูต่อไปได้นะคะแต่ถ้าที่บอกว่าดูแล้วสิ้นสงสัยแล้วอยากจะมีธุรกิจเหมือนน้ากุ๊กไก่บ้างก็ทักมาได้เลยนะคะก็ทักมาได้เลยสินค้าตัวที่2พี่น้องค่ะที่ บริษัทโกงชิโมนสามารถมาเปิดแพ็กเกจ375 บาทเป็นสินค้าตัวนี้นะคะเป็นน้ำตบบำรุงดวงตาพี่น้องค่ะใช้ดีมากๆเลยนะคะตัวนี้กำไรดีมากเลยนะคะ1กล่องบรรจุ2ขวดนะคะขวดละ12มิลลิลิตรสกัดจากสมุนไพรไทยและจีน43ชนิดสกัดแบบกลั่นแล้วก็ได้มาตรฐานในการผลิตแบบ GMP นะคะปลอดภัยกับทุกดวงตานะคะน้ำตบบำรุงดวงตาตัวนี้นะคะก็จะช่วยแก้ปัญหาเรื่องตาแห้งแสบตาคันตานะคะระคายเคืองตาวุ้นในตาเสื่อมแล้วก็ต้อพี่น้องขาต้อลมต้อเนื้อนะคะ ต้อลมต้อเนื้อต้อหินต้อกระจกนะคะน้ำตบบำรุงดวงตานะคะสามารถที่จะเอาไปนะคะลองเอาไปใช้ดูพี่น้องค่ะตัวนี้นะคะใครมีปัญหาเรื่องตาก็ขอให้ไว้วางใจบริษัทโขงชีมูลนะคะของเราสามารถใช้แทนน้ำตาเทียมได้เลยนะคะสามารถใช้แทนน้ำตาเทียมได้เลย1กล่อง2ขวดราคาเปิดแพ็กเกจ375 บาทแต่ถ้าเกิดว่าท่านไม่เปิดแพ็กเกจนะคะเราจะขายนะคะขวดละ350พี่น้องคะ2ขวด600 บาทเราจำเป็นต้องขายแบบนั้นพี่น้องคะนี่จัดโปรแล้วนะคะปกติเราก็จะขายอยู่450เพราะว่าหลังกล่อง895 บาท50 PV เป็นแพ็กเกจ Diamond ตรงนี้สามารถที่จะมาเปิดแพ็กเกจนะคะกับทีม375เครดิตแล้วก็มาศึกษาในระบบ375เครดิตแล้วก็เรียกว่ามีรายได้กับระบบ375เครดิตในทุกๆวันแล้วก็บริษัทโขงชีมูลนะคะก็สามารถที่จะจ่ายโบนัสนะคะให้กับพวกเราได้ในทุกๆ5วันตรงนี้บริษัทโขงชีมูลจ่ายนะคะเดือนละ6รอบเดือนละ6ครั้งพี่น้องค่ะเดือนละ6รอบเดือนละ6ครั้งตรงนี้ผู้ไก่ก็จดทะเบียนเป็นหุ้นส่วนกับบริษัทมานะคะปีนี้ก็เข้าปีที่4แล้วนะคะเอาไก่ก็จดเป็นทะเบียนเป็นหุ้นส่วนกับบริษัทเมื่อวันที่8เดือนมิถุนาปีพ.ศ. 2562นะคะก็โบนัสของบริษัทโขงชีมูลก็จะออกเป๊ะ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 ทุกรอบเลยพี่น้องขานะคะเพราะว่าเขาคำนวณนะคะรายได้แบบใช้คอมพิวเตอร์พี่น้องขาไม่ได้ใช้เขาเรียกว่าไม่ได้ใช้พนักงานนะคะมาคีย์นะคะมาจิ้มเครื่องคิดเลขอยู่ไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ พวกเรานะคะใครที่เข้ามาเป็นจดทะเบียนเป็นหุ้นส่วนกับบริษัทแล้วคุณก็จะได้แพลตฟอร์มของบริษัทไปทำงานนะคะพี่น้องค่ะเราทำงานอยู่บนแพลตฟอร์มไม่ว่าจะเป็นการแจงคะแนนหรือว่าการคีย์ใบสมัครนะคะตรงนี้เราก็ทำงานอยู่บนแพลตฟอร์มทั้งสิ้นนะคะพี่น้องคะแรกเริ่มนะคะบริษัทก็ผลิตสินค้าอยู่แค่ใต้ถุนบ้านผลิตตัวน้ำมันนวดตัวนี้แค่ได้แค่18ขวดเท่านั้นเองแต่ณตอนนี้พี่น้องค่ะบริษัทนะคะมีมูลค่าทรัพย์สินของบริษัทมากกว่า300ล้านบาทแล้วนะคะเรานะคะใครเข้ามาจดทะเบียนเป็นหุ้นส่วนกับบริษัทโขงชีมนท่านจะได้รับนะคะแพลตฟอร์ม kcms18.com แบบนี้ทุกคนเลยนะคะ การคำนวณโบนัสนะคะเราก็บริษัทก็ใช้ระบบก็เรียกว่าระบบอัตโนมัติตัดนะคะตัดรอบทุกเที่ยงคืนนะคะทุก5ทุ่มนะคะของวันตัดรอบ1เดือนเราจะตัดรอบกัน6ครั้งนะคะวันที่5วันที่10วันที่15วันที่20วันที่25แล้วก็จะเป็น30หรือ31อย่างเดือนนี้นะคะมี31วัน บริษัทก็จะตัดรอบในวันที่31หลัง5ทุ่มนะคะจะให้เราแจงคะแนนในระบบให้เราทำงานในระบบให้เราทำงานในแพลตฟอร์มของบริษัทถึง5ทุ่มหลังจากเที่ยงคืนไปแล้วนะคะโบนัสก็จะทยอยเข้าระบบนะคะพี่น้องคะนะคะหุ้นใบหุ้นไหนที่มีการทำงานที่มีการเคลื่อนไหวบริษัทก็จะจ่ายโบนัสให้นะคะ โบนัสก็จะเข้าในหน้าบัญชีของเรานะคะที่เราได้มาจดทะเบียนเป็นหุ้นส่วนกับบริษัทพี่น้องค่ะตรงนี้ ตั้งแต่กุ้กไก่นะคะจดทะเบียนเป็นหุ้นส่วนกับบริษัทมาบริษัทของชีมูลนะคะจ่ายเป๊ะทุกรอบเลยนะคะจ่ายเป๊ะทุกรอบเลยพี่น้องขาแผน binary การแผน รายได้แบบ binary เดี๋ยวพี่น้องไปฟังฉบับเต็มๆนะคะ ตอนบ่าย2 โมงนะคะโค้ชของเรานะคะคุณชัยวัฒน์ลายดวงโค้ชชัยก็ออกมาสอนนะคะเรื่องแผนรายได้แบบ binary ในเวลาบ่าย2 โมงทุกๆวันเลยนะคะเดี๋ยวกุ้กไก่ก็จะเอาลิงก์ของท่านมาแปะเอาไว้ ในเพจของกุ้กไก่นะคะก็กดติดตามตรงนั้นได้เลยนะคะในทุกๆวันเวลาบ่าย2 โมงแผน binary แบบฉบับเต็มนะคะพบกับโค้ชชัยนะคะบ่าย2 โมงส่วนนักกุ๊กไก่นะคะก็จะมาพบในเรื่องของบริษัทและสินค้านะคะในทุกๆวันเวลา 11:30 น.นะคะก็มาวันละครึ่งชั่วโมงโดยประมาณนะคะวันนี้นะคะก็ได้สินค้าไป2รายการพี่น้องคะที่เหลือเดี๋ยวกุ๊กไก่ก็จะมาพูดในวันต่อไปนะคะวันนี้ก็ใช้เวลามาครึ่งชั่วโมงแล้วนะคะ กุ๊กไก่ก็จะขอขอบคุณนะคะการกดไลค์กดแชร์นะคะกดบอกต่อแบ่งปันนะคะให้กับผู้คนนะคะได้รับรู้ว่าเรามีเงินแค่375 บาทนะคะเราก็สามารถที่จะเป็นเจ้าของธุรกิจได้กับบริษัทโขงชีมูลนะคะแล้วก็กับทีม375เครดิตนะคะ พบกับเอาไก่ได้ทุกๆวันในเวลา 11:30 น.สำหรับวันนี้นะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ